ตำนานรักศึกสองสวรรค์ AncientLovePoetry บอกเล่าเรื่องราวก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้น มีพิภพเทพ พิภพเซียน และพิภพปีศาจ เล่าถึงเรื่องราวสี่สัจเทพ ที่เป็นเทพสูงสุดของพิภพเทพ เขียนโดยซิงหลิง ซึ่งที่แรกนะครับก็จะบอกเล่าถึงเรื่องราวพิภพเทพ และสี่สัจเทพที่เป็นประมุขสูงสุดของพิภพเทพ และเทพประมุขที่ครอบครองพลังหุ้นตุ้น ผู้สืบทอดหนึ่งเดียวจากเทพบรรพกาล ซึ่งเป็นสัจเทพองค์เดียวที่สามารถต่อกรกับมหันตภัยหุ้นตุ้นได้ เพราะสัจเทพองค์นั้นจะต้องมีพลังหุ้นตุ้น นั่นก็คือสัจเทพสร้างกูเสียน นั่นก็คือนางเอกของเรา และเธอจะต้องรวบรวมพลังหุ้นตุ้น เพื่อมาต่อกรกับมหันตภัยหุ้นตุ้น ปกป้องความสงบสุขของสามพิภพ ซึ่งสัจเทพสร้างกูเสียนนะครับเป็นน้องเล็กสุดของสี่สัจเทพ ซึ่งยังไม่มีวิชาแก่กล้าพอที่จะต่อกรกับมหันตภัยหุ้นตุ้นทำให้สัจเทพจือหยางนะครับจะต้องหาอาจารย์ให้กับนาง โดยคนที่จะเป็นอาจารย์ให้กับนางได้ก็ต้องเป็นสัจเทพเหมือนกัน นั่นก็คือสัจเทพไปเจีย สัจเทพที่เก่งกาจที่สุดในสี่สัจเทพ และสัจเทพไปเจียคนนี้ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง แต่ว่ามีศักดิ์เท่าเทียมกันนะครับ เพราะว่าอยู่ในฐานะสัจเทพเหมือนกัน ซึ่งพิภพเทพเนี่ยไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะกันนะครับ เทพทุกองค์เนี่ยเท่าเทียมกัน แต่ว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่ในการปกครองแล้วสี่สัจเทพเนี่ยถือว่าเป็นเทพสูงสุด และขอมาแนะนำสี่สัจเทพอย่างเป็นทางการนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่อะไรกันบ้างหนึ่งนะครับสัจเทพเทียนฉีนะครับเป็นสัจเทพที่มีตำแหน่งสูงสุด เพราะว่าได้สืบทอดตำแหน่งมาจากเทพบรรพกาลนั่นก็คือเทพประมุขคนปัจจุบัน และสัจเทพสร้างกูเสียนทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งเทพประมุขสัจเทพไปเจียเป็นสัจเทพแห่งสงคราม เป็นเทพที่เก่งกาจที่สุดในการสู้รบ และสัจเทพองค์สุดท้าย นั่นก็คือสัจเทพจือหยาง เป็นสัจเทพที่ปกครองปีศาจซึ่งสัจเทพเซียนฉีจะส่งตำแหน่งต่อให้กับสัจเทพสร้างกู่ แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว นั่นก็คือนางยังไม่สามารถครอบครองพลังหุ้นตุ้นได้ทำให้ต้องรอการสืบทอดตำแหน่งอีกเป็นนับพันปี และจอมมารซึ่งขอแนะนำก่อนนะครับว่าจอมมารองค์นี้เนี่ยอดีตแล้วเคยเป็นสัจเทพเหมือนกัน และเคยที่จะขึ้นเป็นตำแหน่งเทพประมุขอีกต่างหาก ซึ่งคนนี้นะครับก็จะเป็นตัวร้ายในศึกสามพิภพแรกนะครับผม ซึ่งมันจะมีเรื่องราวระหว่างพิภพเนี่ยถึงสองพิภพด้วยกัน ซึ่งที่แรกนะครับมันจะมีแค่สามพิภพ พิภพเทพ พิภพเซียน พิภพปีศาจ แต่พอพิภพเทพล่มสลายก็ได้เกิดพิภพมนุษย์ขึ้นมา อ้าวนี่ผม spoil แล้วเหรอเนี่ย ต้องขออภัยจริงๆครับ เผลอตัวไป ส่วนตัวร้ายใน หกหมื่น ปีให้หลังจากเกิดพิภพมนุษย์ขึ้นนะครับ บอกไว้เลยว่าตัวเนี้ยร้ายสุดๆ และอยู่ยาวอีกต่างหาก ซึ่งจะเป็นใครนะครับก็ไปตามดูกันเอาเอง ถ้าผมบอกตัวร้ายตัวนี้เป็นใครเนี่ยทุกคนจะด่าผมเอา เพราะว่าคนนี้นะครับร้ายจริง และแถมมีบทบาทเยอะซะด้วย ส่วนเรื่องราวส่วนใหญ่นะครับก็จะกล่าวถึงเรื่องความรักของคู่พระนางของเราเช่นเคยนะครับ มีทั้งการหักหลัง ความรักที่เสียสละ มือที่สามมือที่สี่งอนกันไปมา ฝึกวิชาเอ่ย การรอคอยที่แสนยาวนานเอ่ยแต่คือเหมือนกับว่าพิภพเทพเนี่ยล่มสลายไปแล้ว ซึ่งสัจเทพซ่ากูเซียนกับสัจเทพไปเจียเนี่ยไปเกิดใหม่ และก็ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องราวเป็นมายังไงเนี่ยไม่ขออธิบายเยอะครับ ก็ต้องให้ไปดูกันเอาเองแหละ มันถึงจะเข้าใจ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Comment Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายครับ